อืมอืมบ่รอดว้าโตมันนั่งกินแมงเม่าข้างแน่เลยนี่ท้องจนอิ่มเลยทุกคนเลยโอ้ยลึกเลยนี่แมงเม่าก็ออกแถวนี้ถึงจังหวะมันเลยบัดนี้โอ้แมงเม่ามันออกแถวนี้เนาะจุ๊บนี่บ่รอดทุกคนนี่อีกหนึ่งแต้มเอากลับทักทายสบายดีทุกคนนะวันนี้เขาก็เปิดคลิปอยู่ป่าเลยทุกคนเลยวันนี้ครับเนื่องจากฝนตกแต่แม่หัวแรงนี่พี่น้องวันนี้เขาก็สิพาพี่น้องหาอยู่หากินการเขียดพี่น้องการเขียดการกบเอาไปเบิ่งนำกันพี่น้องว่าสิมานหรือบ่วันนี้ก็มากับบ่อไซพี่น้องสองคนวันนี้เอาติดตามลุ้นนำกันพี่น้องว่าสิมานหรือบ่มันก็เสื่องดีแท้เรียบร้อยโอ้กบยางว้าเดี๋ยวกบยางติดมือเลยนี่พี่อุ้ยโอ้กบยางเลยนะโอ้ติดมือหมดเลยนี่หมดเลยมือคอยวันนี้มาส่งคนกบไซพี่น้องนี่โอ้บักใหญ่นึงนี่พูนบอไซเฮ็ดละอันนั้นเป็นอาอันนั้นนะภาษาเรากลางเอิ้นว่าเขียดบ่บ่แม่นบ่แม่นข้างคากขี้ข้างคากพี่น้องตัวบักใหญ่หนึ่งบ่อไซใดโอ้เจองูพี่น้องนี่ตัวอันตรายเลยนี่ว้าบ่ฮู้ว่ามีพิษหรือบ่นี่พุ่นโตมันพี่น้องเห็นบ่งูพี่น้องนี่ตัวนี้ก็ตัวอันตรายเลยนี่ว้างูตัวบักใหญ่นี่พี่น้องเอ้ยโตมันนี่แหละตัวอันตรายเลยนี่โอ้โอกล้าข้ามไปเบื้องนั้นแล้วบัดนี้เจอโตมันบักใหญ่หนึ่งนี่โอ้เจอช็อตเด็ดเลยนี่ตัวนี้แหละตัวอันตรายเลยนี่นะคุณโตมัน ເຮົາຊິປ່ອຍໃຫ້ມັນໄປພີ່ນ້ອງ ພຸ້ນ ມັນໄປພຸ້ນເລີຍ ພຸ້ນ ພຸ້ນ ເຮົາຊິປ່ອຍໃຫ້ມັນໄປລະ. ໂອ້ ໄດ້ອີກແລ້ວນີ້ ມານມານ ກົບກຳລັງອອກພີ່ນ້ອງເອີຍ ຜູ້ກົບຜູ້ຂຽດກຳລັງອອກ.
นี่เด็กโจงกันพุทธพัฒน์แท่ง โจงแท่งก่อนกัน คือของสัปดาห์แบบนั้นตึ๊บ ต่อเกียร์มาสำหรับผู้เด็กก็ ไปครับ นี่สวัสดิ์กันตรงแท่งไป เมื่อไปไป เตะ
ນີ້ ຂີ້ຂ້າງຄາກພີ່ນ້ອງ ໂອ້ນ ປຶບ ນີ້ໄດ້ລາຍເລີຍຂີ້ຂ້າງຄາກນີ້ ສີ່ຫ້າໂຕນະ. ຫາເລາະການໄປເລື້ອຍໆພີ່ນ້ອງ. ແມງເມົາອອກ ກົບຂຽດມັນກໍອອກລາຍກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
อืม มันคือเสียงดีคักแท้จนเกือบบ่เห็นนี่ อ่า มันคือเสียงคักแท้จนเกือบบ่เห็น อืม อืมบ่รอด ว้า โตมันนั่งกินแมงเม่าข้างแน่เลยนี่ ท้องจนอิ่มเลยทุกคนเลย โอ้ยลึกเลยนี่ แมงเม่าก็ออกแถวนี้ ถึงจังหวะมันเลยบัดนี้โอ้แมงเม่ามันออกแถวนี้เนาะ ว้าที่มันคักเลยนี่มันออกเลย จักเอาใส่ได้หูมันบัดนี้ นี่หมอนี่มันนั่งท่าเลย ท่ากินอย่างเดียวจนท้องใหญ่พุ่น คักอะไร พุ่น โอ้ อันนี้ก็เป็นกบยางอีกแล้วนี่นะ เดี๋ยวกินนี่เขาจับไปตัวหนึ่งทุกคนเลยมันติดมือคอย โอ้ยไปไปไป โอ้ยหมดแล้วมือคอย เป็นเขียดยางทุกคนเลยบ่เป็นกบเขียด ติดมือติดมือ เอาพี่น้องเดี๋ยวนี้เขาก็ฮอดรถละ บัดนี้เขาสิก้านเลาะมือไปเลยบัดนี้ เดี๋ยวเขาสิก้านเลาะมือไปเลยพุ่นแหละ เลาะแถวชวนนี่แหละ พุ่นสิให้บ่อทรายก้านพุ่นเลาะมือไปเลย ก็ได้ลายอยู่ เด้ทุกคนเห็นแล้วตัวหนึ่ง นี่ เกียดน้อยนี่โอ้ โอ้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ อุ้ยจ้านี่ เห็นเด้อตัวหนึ่งโอ้โหพุ่นพุ่นใส่พุ่นเลย โอ้โห มันลักอะไรพี่น้องเลย นี่เห็นแล้วตัวหนึ่ง โดดไปโดดมาอยู่ โอ้ บ่เห็นแล้วจะไปทางใดล่ะ มันลักเลย เดี๋ยวเห็นเลยพี่น้องตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง อันนี้เป็นเขียดตะปาดพี่น้องเลย จุ๊บนี่ ได้แล้ว จุ๊บนี่บ่รอดทุกคน นี่ อีกหนึ่งแต้มเอาละทุกคนเลย วันนี้ก็เด็กแล้วการก็ได้ลายอยู่พอสมควรวันนี้ สิพากันเดินทางกลับทุกคนเลย ก็ถือประมาณอยู่ ครับบอกว่าประมาณก็พอได้กินอยู่ มื้อนี้นะแมงเม่าออกมาลายเลยทุกคนเลย พวกแมงเม่า แล้วก็เจองูพร้อมโอ้เกือบ บ่ปึบเกือบเหยียบเลย กำลังสิเข้าไปเอาเขียด เขียดตะปาดนะแต่ว่าเจองูนะ วันนี้เราก็สิเดินทางกลับนี่ ฮอดมึงจอดรถทุกคนเลย เอาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้เขาก็มาเฮาเทือนแล้ว แต่กบเขียดก็พอได้กินอยู่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องพาพี่น้องหาอยู่หากินสัมผัสวิถีชีวิตของบ่ปืบ และก็คลิปนี้ก็บ่มีสาระเนื้อหาหลายพี่น้อง ก็คือทุกคนเห็นนั่นแหละพาพี่น้องการกบการเขียดนั่นแหละหาอยู่หากิน สำหรับคลิปนี้ก็บ่ปืบก็ขอปิดไว้ที่เพียงเท่านี้ทุกคนเลยเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าและคลิปต่อไปทุกคนสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีทุกคน